Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining.
เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะผมเป็นเป็นจังหวะที่ดีมากทุกคนในการเล่น Pyro Shark ทุกคน โอเคก็นี่ครับอย่างที่เห็นเลยจะใช้นีออนทุกคน ซึ่งแบบนี้ครับโคตรเหมาะสมเลยครับ เป็นมีน้ำเต็มไปหมดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมครั้งแรกเลยไม่รู้ว่าไปไหน ต้องไปทางไหนวะเนี่ยมี Pyro โอ้โหแล้วเล่น <laughs> เล่นตามกันเก่งเยอะเลย โอเคทุกคน อันนี้เป็นครั้งแรกเลยครับ ถือว่าแบบว่าโอ้โห map ใหญ่มากครับ map สวยมากทุกคน รถอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้เลยว่ามันต้องไปตรงไหนอะโอเค แบบสวยมากอะเวลา ตรงนี้จะมีใครมาหรือเปล่า ตรงนี้คือที่ไหนวะเนี่ย <laughs> เป็นที่แอบที่แบบว่าน่าจะดีมากครับโอ้ยเต็มเลยครับ เต็มเลยแย่ลงลงน้ำเลย ลงน้ำเลย มีใครมาไหมมีใครมาไหมสเกล Pyro Shark เฮ้ยนี่ไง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 อุ้ยโดนสักคนหนึ่งโดนสักคนหนึ่งโดนสองคนละเฮ้ยมอมอมอโดนโดนโอ้ยรัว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 โอ้ยโอ้โห Pyro Shark ครับโอ้โหแบบนี้โคตรเหมาะสมอ่ะทุกคนโอเคแบบนี้โอ้โหยังเจ๋งสวยละฝั่งนั้น ฝั่งนั้นลงมาก็ลงมาก็โดนไง ลงมาก็โดนฉลามมีใครยังลงมาอีกเปล่าแล้วอยู่ใต้น้ำคือเป็น speed ด้วยครับรถเขาอยู่ตรงนี้ <laughs> อย่างนี้เราก็ดักได้รัวๆเลยครับ สีแดงวิ spy เนี่ย spy เป็นผม spy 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 เพื่อน โอเค อ๋อรถขึ้นมาแล้วรถขึ้นบก ผมอยากสำรวจเพิ่มนะ แต่ว่าไปไม่ได้อะนี่นี่ไงได้ได้หลายคนแล้วครับ ได้หกคิวเนี่ย โอ้ยโดน เจนเพื่อน โอเค สวยเลยอะทุกคนชอบอะแบบใต้น้ำวิโซเจอร์ ยิงนะ ยิงนะแล้วก็ลงไปตามไง ลงไปตาม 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 โอ้โหน่าจะ โอเค ฝั่งนั้นน่าจะต้องแคปตรงนี้ครับ เฮ้ย Pyro เอานี่แทนละกัน เอานี่แทนไอ้นี่แทนไอ้นี่แทนไม่เขาไม่เปียกเขาไม่เปียกบอโอเคเขาไม่รู้เขาไม่รู้โอ้โหและน้อมขี้เรือเชื่อโอเคพยายามไม่ตายขอไม่ตาย อุตส่าห์ได้แปดคิวแล้วโอ้โหนี่ไงมามา Pyro อย่าง โอ พี แบบนี้ โอ้ sentry เออ โอเคเขาน่าจะนี่ไง cap ได้แล้วครับ มี sentry ใต้น้ำแย่ละ <laughs> น่าจะโดนคุมกำเนิดละ เรายังมึนๆอยู่นะครับ โอ้ย ยิงนะเพื่อน ยิงนะเพื่อน โอ้ย โอเค เขาใช้นี่ครับโอ้ยอุ้ยปืน sentry sentry ไม่ได้ไม่ได้ ทางไหนวะเนี่ยผมงงไปหมดละโอเคทางนี้ทางนี้ ใต้น้ำอยู่ครับใต้น้ำ ใต้น้ำ ตรงนี้ปะ โอเค ลงไปลงไป โอ้โห เกือบโอ้โห นี่ไง วิธีการเล่น Pyro Shark ครับแบบนี้ มารัวๆ โอ้ยเป่าไม่โดน ไปไป โอเค โอ้โห สวยงาม เราให้เราไปไม่ได้ไปไม่ได้ลงไปเกือบเกือบเกือบ โอเคเราค่อยๆชิว โอ้โหได้สักคนหนึ่ง <laughs> มันมากทุกคนเกิดแล้วครับ ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะผมไม่ได้เปิดรถให้แบบเห็นเอาไลน์ไป ไปสบายสบาย โอเค สวยงาม โอ้โหเหลือเชื่อ โอ้โหปัดเป่าพอดีได้ยินเสียง ขอปัดเป่าอะ โอ้โหอย่าหมออย่าโนหมอเราตาย แย่แย่แล้ว แย่ครับ ต้องใช้ shotgun แต่ผมอยากใช้นี่เหมือนกันกระโดดไพโล กระโดดไปแบบ <laughs> ไปตีชาวบ้านเขา แต่ต้องมี shotgun ครับ โอเคมีใครจะ โอ้ย โอ้โห sentry ไม่น่าไปได้แล้วทุกคนต้องกันตรงนั้นโอเคผมเปลี่ยนเป็น generator แล้วครับลองกระโดดไปเผื่อแบบได้คิว โอเค เดี๋ยวรอก่อนนะ รอก่อนเด้อรอก่อนเด้อ อุ้ย ใจเย็นเพื่อน เผาเผาเผา มีปะวะ ไม่มีผมก็ โอ้โหไม่ได้ไม่ได้โอ้โหเกือบละ เล่นเยอะ <laughs> กะว่าจะเผื่อแบบ ได้ไกลเกิน มันมากครับ โคตรมัน โอ้ โอ้โห โอ้โหกันเร็วกันเร็ว เยอะมากครับเทวี่อะไรเต็มไปหมด สามสองหนึ่ง สวยงาม โอเค โอ้โหตั้งตรงนี้เหรอเพื่อน นี่ไงนี่ไง โอเค โอเคครับน่าจะรอดแล้วล่ะ ชนะเปล่า สวยงามครับโอ้โห ครับสีฟ้าทุกคน โอ้โหในสปอนอย่างสวยอะ สีฟ้าสวยมากครับ เราอยู่ในแบบว่าท้องทะเลลึก นี่ครับมีไม่มีโลมา มีโลมาครับ อุ้ยสวยครับสวย มีอะไรอีกปะโลมา โอ้ยโอเคเอ้ยมีตรงนี้ด้วย มีที่เอ่ออะไรวะเนี่ยที่เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับแล้วก็นีออนนะครับเขาน่าจะบอกว่าไพโลใช้นี่ซะนะครับ โอ <laughs> เค อ๋อนี่ครับมีเปลี่ยน ถือว่า detail สวยนี่ครับเมกาโลดอน ในนี้ก็ยังมี เมกาโลดอน ข้างล่าง รถอยู่ตรงนี้ สวยเลยอะ ชอบอะ มี detail เล็กๆสวยงามใกล้เริ่มแล้วทุกคนน่าจะลงทางนี้กันใช่ปะ ใช่ป่าวะ ไม่ลงว่ะ <laughs> ผมคิดว่าน่าจะเปิดไม่เปิดครับให้เราลงเอง ไป ไปครับลุย ลุยลงน้ำ ลุยลงน้ำไพโล เอ่อทางนี้เปิดแล้ว เราสามารถมาทางนี้ได้ ครับฉฉลามยักษ์เมกาโลดอน อุ้ยแล้วน้อมคีด้วยนะ ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนลงไปไหม ลงไปเปล่าลงไปเปล่า โอเค อุ๊ยไม่โดนไม่โดนกระโดดไม่ถึง มีเซนที่ สีฟ้าน่าจะลำบากครับ น่าจะเล่นยาก ไพโล มีใคร โอ้ยเขาไม่เปียกตัวผมไม่สามารถไปคีย์ได้ ตรงนี้โอ้โหโอเคยังวาร์ปได้ ลงน้ำครับลงน้ำ มีใครอยากลงมาเปล่า ไม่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 โอ้โหผมจะตายละ เดี๋ยวเก็บเลือดตรงนี้ เห็นเห็นควันสปายนะ มีป่ะตรงนี้ไม่มีรีบไปก่อนเลย โอเค โอ้ my god จีเนียเพิ่งมาก็ตาย สวยงามครับ โอเคตรงนี้ทางเกิดของเขา นี่ไง จุดเกิดจุดเกิด ไป ลงน้ำป่ะเพื่อนไม่ลงครับ ต้องการบอกว่าฟาดฟันว่ะแต่ผมว่าน่าจะสิ้นสุดแค่ตรงนี้นะครับ โอเคค่อยๆไป โอ้ยใจเย็นเพื่อน มาป่ะ มามามา ระยะห้าร้อยล้านเมตร อุ้ยทางลับตรงนี้ครับ เอาล่ะครับมีมีน้ำด้วยมีน้ำด้วยมีน้ำด้วยเขาเห็นหรือเปล่า เขาเห็นเขาเห็นเขาเห็น ลงมาเปล่าลงมาเปล่า อย่าบอกนะเขาลงอะ ลงเหรอลงเหรอลงมาทำไม โอ้ my god สวย เกือบละไม่น่าเชื่อเลย ดีนะเขาลงมาหาผม เฮ้ย เสียงอะไรเสียงอะไรไม่มีไม่มี เฮ้ยตรงนี้เสร็จเลยทุกคน โอ้โหนี่ไงลงมาก็เสร็จครับ โดนโดนโดน โดนนี่มาทำอะไรตรงนี้ โอเคโอ้ยเผาไม่ได้ไม่ค่อยได้เนี่ย <laughs> ลำบาก เราเกือบแคปได้ละ ทางลับทางลับ จะเอ๋จะเอ๋ อย่าอย่าอุ้ย เกือบแล้วนะ <laughs> ผมไม่แตะน่าจะแคปได้เลยเนี่ยไปทางอมออัสเหมือนเดิมทางนี้แหละครับไม่มีใครรู้ ไม่น่าเชื่อลงมาปะ ลงมาปะไม่ลงไม่ลง ไม่ลงครับ เฮ้ยเหมือนเขาเห็นเหมือนเขาเห็น สวยสวยงาม อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว มาปะ โอ้ยยายาเก็บเก็บเก็บทัน ผมไม่มี detonator no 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 ตามมาปะตามมาตามมาโอ้โหแย่แล้วกระสุนอยู่ตรงไหนเพื่อนโอเคแบบนี้อยู่ตรงนี้ ใจเย็นเทบี้น่าจะมาครับ โดน นี้ไปโดนนี้ไป ค่อยๆค่อยๆเขากินเลือดไป โอเคตายตาย สวยงาม ไปเพื่อน โอ้ยยังโอ้ยยังแค่ช็อตผมได้อีก โอ้โห โอเค ค่อยๆค่อยๆครับ น่าแคปได้แล้วล่ะอย่างเงี้ย น่าแคปได้แล้วล่ะ สวย โอ้ยสวยงามครับสวยงามเอ้า โอ้โหตกน้ำเฉยเลยโอ้ย ฉลาม <laughs> ฉลามฉลามยักษ์กิน สวยงามทุกคน แบบนี้ผมแบบให้สิบเต็มสิบเลย <laughs> ความแบบว่าอลังการนะครับค่อนข้างที่จะมันพอสมควรเลยแบบนี้ครับอันนี้แบบครั้งแรกเลย First Impression ถือว่าแบบโคตรดีทุกคน โอเคทุกคนก็ Pyro Shark กับ map เอ่อ Aquarius ก็มีประมาณนี้ทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบนะครับกดไลค์จะเป็นกำลังใจให้ผมแบบอย่างมากเลยนะครับขอบคุณที่เพื่อนๆเข้ามาดูนะครับผมและไว้เจอกันคลิปต่อไปทุกคนบ๊ายบาย